แจกลูกสะกดคำหรรษา มาตราตัวสะกด แม่กก ก อะ ก กัก ค อะ ก คัก ช อะ ก ชัก ผอ อะ ก ผัก จ อ าก จาก ฉ อ าก ฉาก ป อ าก ปาก ฝ อ าก ฝาก ม อ าก มาก ย อ าก ยาก ส อ าก สาก จ อิ ก จิก ต อิ ก ติก ว อิ ก วิก ค อุ ก คุก จ อุ ก จุก ช อุ ก ชุก ล อุ ก ลุก ด อู ก ดูก ถ อู ก ถูก ผ อู ก ผูก ล อู ก ลูก จ เอ ก เจก ฉ เอ ก เฉก ว เอ ก เวก ข แอ ก แขก จ แอ ก แจก ย แอ ก แยก ข โอ ก โขก ต โอ ก โตก บ โอ ก โบก ย โอ ก โยก ค อ ก คอก จ อ ก จอก ด อ ก ดอก ห อ ก หอก จ เอีย ก เจียก ป เอีย ก เปียก ร เอีย ก เรียก ก เอือ ก เกือก ช เอือ ก เชือก ฝ เอือ ก เฝือก